จากแนวคิดเรื่องรอยพระพุทธบาทสู่ผลงานชื่อว่าวิถีแห่งธรรม 2566 นะคะ ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ประจำปี พ.ศ. 2540 กมล ทัศนาญชลีผู้สร้างผลงานยังคงไม่ละทิ้งตัวตนศิลปินสองซีกโลกค่ะมีการผสมสัญลักษณ์สากลทั้งดวงอาทิตย์ดวงจันทร์เข้ากับลายฉลุสัญลักษณ์ทางพุทธปรัชญาอย่างเช่นดอกบัวพญาอินทรีธาตุทั้ง4ดินน้ำลมไฟค่ะ ผลงานชิ้นนี้สร้างจากวัสดุหลากหลายเลยค่ะทั้งสแตนเลสเซรามิกหินแก้วทองแดงและทองเหลืองแสดงถึงความร่วมสมัยค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยเคยนำไปจัดแสดงในนิทรรศการผลงานศิลปะ 80 ปีกมล ทัศนาญชลีที่หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนินและหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะโดยตอนนี้จัดแสดงเสร็จสิ้นแล้วอาจารย์กมลตัดสินใจค่ะมอบผลงานศิลปะชิ้นเอกให้กับกระทรวงวัฒนธรรมภายใต้การดูแลของสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยเพื่อเป็นสมบัติของแผ่นดินค่ะ
ใน detail เนี่ยมันจะมีพระอาทิตย์พระจันทร์อะไรเนี่ยเป็นสื่อสากลที่จะท้อน แล้วก็มีปรัชญาพุทธศาสนาอย่างเช่นเนี่ยดอกบัวที่ พ่นน้ำแล้ว บัวอะไรต่างๆเนี่ยสอดแทรกเข้าไปเยอะมาก detail เนี่ยมันจะอยู่ข้างในที่ฉลุ แต่ไอ้ฟอร์มใหญ่ๆก็คือพระพุทธบาทที่ พุ่งตรงไป ยังเหมือนกับมีอยู่สวรรค์ดาวดึงส์อย่างเงี้ยคือหลุดพ้นแล้ว เป็นงานที่หลุดพ้นจากเป็นงานธรรมะ ที่ เป็นปรัชญาพุทธศาสนาที่จะสะท้อนเห็นว่ายุคของเราเนี่ยเราก็ เติบโตมาจากปรัชญาพุทธศาสนาเนี่ย
ผลงานชิ้นนี้ค่ะนับเป็น masterpiece ของอาจารย์กมลนะคะใช้เวลาสร้างสรรค์กว่า 5 เดือนเริ่มออกแบบตั้งแต่ช่วงปี 2566 นะคะ เมื่อมอบให้กับกระทรวงวัฒนธรรมแล้วนะคะประติมากรรมชิ้นนี้จะติดตั้งและจัดแสดงถาวรอยู่บริเวณด้านหน้าอาคารหอศิลป์แห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรมถือเป็นแลนด์มาร์คใหม่และเปิดโอกาสให้ประชาชนที่สนใจสามารถเข้าชมได้ค่ะ